ถ้าคำนวณระยะยาวอะยูซื้อแบบสองชิ้นเจ็ดเก้าเก้าใช่ปะ แต่ว่าใช้ได้เก้าปีอะที่เขาที่เขาเคลมนะ เออ ก็ตกปีละแปดสิบแปดบาทอย่างเงี้ย ลองคำนวณค่าผ้าอนามัยดิ เออ แม่งแบบแพงกว่าเยอะเลยอะ เออ แล้วก็ อ่ะ รีวิวตอนใส่ ก่อนใส่ต้มน้ำร้อนเดือดๆ เอานี่ลงไปแบบ คุก no คือแบบทำให้ทำความสะอาดอะเออ ก่อน แล้วก็จากนั้นรอให้มันเย็นก่อน ทาเจลหล่อลื่นขอบขอบ หลายคนน่าจะมีอยู่แล้วนะ อันนี้ของวัตสัน ถูกมาก เอ่อ ทาตรงนี้ แล้วก็ เหมือนแบบบีบ ให้น้องเล็กอย่างเงี้ย เล็กไหมวะ เออ ก็เล็กอะตอนแรกก็คิดว่ามันใหญ่มาก แต่ก็คือแบบเล็กนะเว้ย เออ แล้วก็ ใส่แม่งเข้าไป ถ้าใส่แม่งแล้วแต่คนเลยอะอาจจะแบบอย่างเราสควอตเว้ยง่ายสุดแล้วก็ใส่ แล้วก็แบบนั่งบนโถส้วมใส่ หรือแบบอ่ะนอนแหกใส่อย่างเงี้ย เออ แต่สิ่งสำคัญที่สุดอะก็คือ ต้องรู้ว่าใส่รูไหนเว้ย คือถ้าแบบพยายามยัดรูผิด คือแม่งเจ็บเว้ยแบบเหี้ยทำไมไม่เข้าสักทีอะไรอย่างเงี้ยแม่งเจ็บ แต่ถ้าคือแบบพอยัดเข้าไปอะอ่ะ น้องจะอยู่ท่านี้เว้ยอ้าวอ้าวไอ้เหี้ยไม่เห็นอีกอ่ะ เนี่ยจะอยู่ท่าเนี้ย แล้วอีเนี่ยจะโผล่มาจากรูนิดนึง เออ แล้วเราก็จะต้องหมุนเว้ย หมุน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  เพื่อให้น้องมันแบบ กลายเป็นอย่างเงี้ย เพื่อที่จะแบบพอเมนลงมาปุ๊บ มันจะได้อยู่อย่างเงี้ย เก็ตปะเออ แล้วมันก็จะอยู่อย่างนั้นอะแล้วก็ไม่รู้สึกอะไรเลยเว้ย ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมีถ้วยอนามัยอยู่ในร่างกายนะเว้ย เออ เวลาเดินก็ไม่รู้สึกอะไรเลย แบบเลยจริงๆอะเออ ดีมากอะ แต่ว่า อะ วันแรกที่ใส่อะ เราอะกลัวว่าน้องจะแบบ เก็ตปะ มันจะแบบ เอ๊ะ มันจะมีอะไร มันจะมีเมน ไหลออกมาหรือเปล่านะ อะไรเงี้ย ก็เลยแบบลองใส่ผ้าอนามัยไว้ด้วย เออ และเนี่ย อันเนี้ยคือภาพที่ทำอ้าวเชื่อเห็นไหมวะ เป็นว่าตามรูปนั่นแหละ เออ แล้วก็พอวันถัดๆมาก็ ก็ปกติอะน้องไม่หกไม่อะไรเลย แต่เวลาสงสัยเวลาถอดไหม คือแบบมันอยู่อย่างนี้ใช่ป่ะมันอยู่ข้างในแม่งจะดึงออกมายังไงวะ คือมันจะมีสุญญากาศภายในเว้ย เออ ที่แบบ รั้งไม่ให้น้องหลุดลงมา ซึ่งเราก็ต้องใช้แรงนิดนึงในการดึงออกมา แต่มันไม่เจ็บอะไรนะ มันแค่รู้สึกว่า เอ๊ะ มีอะไรแบบ กำลังออกจากร่างกายของเราอะไรเงี้ย เออ น้องกำลังออกมาอะไรเงี้ย แต่ก็คือแบบดึงเบาๆ ค่อยๆดึงเบาๆออกมาอะไรเงี้ย น้องก็จะไม่แบบ splash เออ มันจะกลายเป็นแบบฉากหนังฆาตกรรมขึ้นมาอะไรเงี้ย เออ แต่มันก็คือแบบ จริงๆตกใจมากเลยนะ เมนมันอยู่แค่นี้เองอะวันแรกอะเออ เนี่ยแค่เนี้ย เออ นั่นคือวันมามากนะ เออ อยู่แค่เนี้ย แล้วคือลงมาก็คือแบบเท แค่นั้น แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่แค่นั้นเอง เออ ล้างอะเอาง่ายๆล้างก่อนแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ก็ได้ เออ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายไหม สะอาดอะไม่ไม่ยากเลย คือช่วงที่เป็นเมนอะทางร้านบอกว่า เอาออกมาแค่ล้างสบู่ล้างน้ำแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่แค่นั้น เออ ช่วงนั้น แล้วช่วงที่เป็นเมนอะสิบกว่าวันคือใส่ใช้แค่ถ้วยเดียวด้วย อีกถ้วยหนึ่งคือแบบนอนตาย เออ แล้วก็หลังจากเป็นเมนอะเสร็จแล้วอะก็ ก็เอาสบู่อ่อนๆละสบู่ล้างก่อน แล้วก็ล้างน้ำก่อน แล้วก็ค่อยเอาน้องอะไปไปต้มในน้ำเดือด ถ้าอยากให้มันสะอาดมากๆใส่เดตตอลลงไป นิดนึง เออ เพื่อให้มันแบบ clean ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ค่อยไปตากแค่นั้นอะเออ มันเลยรู้สึกว่า เอ้ยแม่งโคตรถูกเลยอะแล้วใส่สบาย แล้วก็แบบ เมนไม่ไหลไม่อะไรเลยอะจริง ๆ เออ